โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ หากคุณกำลังมองหาบริการที่ดีที่สุดใน Roblox ผมขอแนะนำที่นี่เลย Bubble Shop ทั้งบริการ game pass และ Robux บอกได้เลยว่าดีแน่นอนครับ ไปจัดกันได้เลยที่เพจ Bubble Shop ที่มีผู้ติดตาม 50,000 คนขึ้นไป และคะแนนรีวิวสูงสุดถึง 100%เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในเกม Roblox กับชื่อว่า Anime World Tower Defense กันเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนฟาร์ม damage ของ Saitama นั่นเองนะครับผมก็ที่ทำได้สูงสุดอยู่แค่ 1 ทีนะครับผมอ่ะอยู่ที่ 1 ทีดีกว่านะครับไม่ใช่อยู่แค่ 1 ทีเนาะไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าที่ผมฟาร์มได้ก็คือรอบละ 1 ทีนะครับนะก็ฟาร์มในการฟาร์มออฟปกติเลยแต่ว่าทีมการฟาร์ม damage มันจะแปลกหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็อย่างที่คนเห็นอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับทีมฟาร์ม damage นะครับก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาอธิบายกันทีหลังแต่ว่าเดี๋ยวเหตุผลที่คลิปนี้ มาทำนะครับเพราะว่า ต้องพูดก่อนว่าตอนนี้ผมอัดตอนที่ Saitama มันยังไม่เข้าเกมนะครับผมแต่นะฮะแต่เขาได้ปล่อย sneak มานะครับผมก็คือจะเป็นรูปหมัดกับperson bow นะครับผมก็คือคนหัวโล้นหัวล้านนั่นเองนะครับผมก็แน่ๆแหละครับมันมีอยู่คนเดียวที่เป็นอย่างนี้ก็คือ Saitama นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็เลยมาสอนฟาร์ม damage กันก่อนเนาะแต่ก็อีกอย่างเลยคือถ้า Saitama มันเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมอันนี้จะลงหลัง Saitama เข้าเซิร์ฟ EVO นะครับผมก็ถ้าไม่ใช้ damage คลิปนี้ก็จะไม่ลงแต่ถ้ามันใช้การฟาร์ม damage ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ให้นั่นเองนะครับผมไอฮะเดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละตัวมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวแรกเลยนะครับผมตัวที่เป็น leader เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัวใหม่ในอัปเดตที่เพิ่งมาเลยนั่นเองก็คือ Perfect Hero หรือว่าเจ้า Nice นั่นเองนะครับผมซึ่ง Nice ของผมนะครับผมก็ปลดนะครับผมปลด dupe ทั้ง 10 ด้วยนั่นเองถ้าจะฟาร์ม damage ให้ Saitama นะครับให้แนะนำให้ปลด dupe ทั้ง 10 เลยนะครับผมเอาขึ้น lead ไปเลยนั่นเองนะครับผมจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 110% แล้วก็ลบ cost อีก 10% อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะลบ cost ตรงนี้นะครับมันจะลดเรื่องค่าวางด้วยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้โชว์นะครับให้ดูเราต้อง ลบเอาเองนะครับผมประมาณนี้นะครับลบ 10% นะครับผมจะทำให้ Saitama มันวางถูกลงด้วยนั่นเองนะครับ stat ประมาณนี้เลยนะครับผม buff ที่แนะนำเป็น Honor One นั่นเองนะครับผมสำหรับการฟาร์ม damage ให้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราต้องยื้อนะครับผม ต่อไปนะครับตัวที่ 2 เลยนั่นเองนะครับจะเป็นตัวของเนโรในร่าง EVO เลยนั่นเองนะครับผมเป็นตัว EVO อีกตัวหนึ่งนะครับที่มาในอัปเดตนี้บอกได้ใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับผมสำหรับเนโรในการฟาร์ม damage ให้ Saitama นะครับ เนโรที่เราเอาไปนะครับเพราะว่าเนโรนะครับติดไว้นั่นเองนะครับผมจะทำให้เจ้าตัวของไนท์นะครับผมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill กดอย่างการหยุดเวลาของเนโรที่สามารถหยุดเพิ่มได้เรื่อยๆตามจำนวนครั้งที่เรากดนั่นเองนะครับผมเนาะก็เนี่ย60 วิก็เดี๋ยวเราดูกันในเกมดีกว่าครับว่าเราจะหยุดได้กี่วินะครับยิ่งหยุดนานยิ่งดีนะครับผมสำหรับ skill นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเนโร อ่ะเนโร buff ที่แนะนำนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วครับ TFO นะครับดีที่สุดสำหรับเนโรนั่นเองนะครับผมก็ถ้าไม่มีก็เล่น buff ทองอันไหนก็ได้หรือจะเป็น Arcanist ก็ได้นะครับผมนะอันนี้สำหรับการฟาร์ม damage นะครับแต่ว่าถ้าเล่นปกติแล้ว buff ที่ดีที่สุดเนโรคือ TFO นะครับ ตัวละครต่อไปนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ Saitama นั่นเองนะครับผมอ่ะ Saitama นะครับผมก็ stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันเป็นตัวที่เราจะเอาไปฟาร์ม damage นะครับผมเนาะก็ stat ผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับเน้นไปที่ damage กับ cost ได้เลยนะ Saitama นะครับเน้น cost กับ damage ระยะไม่ต้องนะครับ ก็ buff ที่แนะนำนะครับสำหรับ Saitama นะครับ TSO ดีที่สุดนะครับจะได้ damage ที่เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมถ้าไม่มี TSO ก็ เน้นสแปมก็เป็น Golden ก็ได้ หรือเป็น Giant Slayer ก็ได้นะครับผม Streamliner ก็ยังได้เลยนะครับเอาแค่มันบวก damage ก็ได้นะครับหรือจะลด cost อย่าง Golden ก็ได้ แต่ว่าใครมี TSO ก็ใช้ TSO ในการฟาร์ม damage ได้เลยนะครับมันจะบวก damage สูงสุด 100%นั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่ม cost ไปอีก 25 นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราได้ Nice ลดให้อีก 10%นะครับ ตัวละครต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวของอายาโนะโคจินะครับจากที่ลองมานะครับผมไม่มีตัวไหน จะดีเท่าอายาโนะโคจิแล้วนะครับลองทั้งตู้กดน้ำลองทั้งราเมงแล้วนะครับผมอายาโนะโคจินะครับผมจะทำเงินให้เราได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับแถมเรายังยื้อได้นานกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันได้ buff ให้ Knight ไปด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่าง เส้นคู่นั่นเองนะครับจะเป็นตัวเงินนั่นเองนะครับผมที่เราต้องใช้ ในการฟาร์ม damage อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นคู่ตัวเดียวไปเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเรามีจีอายาโนโคจิ boost เงินให้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเงินเราจะเยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายอันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวของอามุนั่นเองนะครับผมอ่ะ key หลักๆเลยถ้าเราจะได้ damage เยอะนะครับผมเยอะไม่เยอะขึ้นอยู่กับอามุเลยครับและขึ้นอยู่กับอามุร่าง diamond ด้วยนะครับว่าจะหาไข่เจอครบ4ใบหรือเปล่าถ้าหาเจอก็ได้เยอะถ้าหาไม่เจอก็น้อยลงไปอีกนะครับผมอ่ะก็อันนี้ก็วัดดวงกันนิดนึงนะครับผมก็ฟาร์มเวลาฟาร์มก็พยายามนะครับผมกดอามุตัวแรกๆเลยนั่นเองเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะวางอามุเป็นตัวแรกด้วยนะครับผมไม่ใช่สิอามุร่าง diamond เป็นตัวแรกแล้วรีบอัพเลยนั่นเองนะครับผมจะทำตั้งแต่ wave ต้นๆเลยนะครับผมจะได้ มีโอกาสได้ร่างไม่ใช่สิโอกาสหาไข่ครบ4ใบนะครับผม ทำไมต้องหาไข่ครบ4ใบเพราะเราต้องการ ชุบบ้านนั่นเองนะครับผม เราต้องการชุบบ้านคือเราจะฟาร์มเงินให้ได้เยอะที่สุดเพื่อสแปม Saitama เลยนั่นแหละนะครับผมอ่ะก็เงินได้เยอะไม่เยอะ damage เยอะไม่เยอะขึ้นอยู่กับอามุร่าง diamond แล้วนั่นเองนะครับว่าจะหาไข่ครบหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีร่างอื่นด้วยอย่างเช่นร่างแดงแล้วก็ร่างม่วงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่เราจะเอาไปฟาร์ม damage ในรอบนี้นั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์ม damage ให้ Saitama กันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนไปฟาร์มนะครับผมก็นี่ Saitama ผมนะครับจะ damage อยู่ที่ 3.07 T นะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปฟาร์ม damage กันเลยดีกว่านะครับก็ถ้าทำตามได้ก็มีขั้นต่ำกับเกือบ 1 T นะครับผมหรือ 1 T ไปเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับการฟาร์มแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับการฟาร์มนะครับผมจะฟาร์มในด่านของ resource ก็คือด่านชนะธาตุเหมือนด่านการฟาร์มทั่วไปเลยนะครับผมแต่จะฟาร์มในด่านม่วงนะครับผมอ่ะก็ฟาร์มในด่านม่วงถูกแล้วเพราะว่า Saitama มันชนะธาตุด่านนี้นะครับผมแล้วอีก2ตัวเราอีก2ตัวแรกเราไม่ต้องสนอะไรอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีการชนะธาตุหรือแพ้ธาตุอะไรทั้งสิ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันเกมนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะใครมีคูณ2ปรับคูณ2ใครมีคูณ3ปรับคูณ3ได้เลยและที่สำคัญคือปิด auto skip ครับเพราะเราต้องฟาร์มเงินนั่นเองนะครับผมเราจะนั่งฟาร์มเงินกันยาวๆไปเลยนั่นเองนะครับเริ่มมาให้เราวางเจ้าไนท์ก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับผมอ่ะวางไปเลยนะครับผมอ่ะกด auto feed ได้เลยนะครับเงินเราเหลือครับผม1,800เราก็วางเซนคูได้เลยนะครับอันนี้ก็ stat Knight ผม cost ตันนะครับผมเงินมันเลยเหลือ1,800นะครับผมอ่ะมันไล่ลด cost มาด้วยแหละนะครับผมจริงๆไม่ถึงนะครับ1,800เนาะมันได้ลด cost 10%มาด้วยนั่นเองนะครับเลยถึงเนาะกด ready เริ่มได้เลย อ่ะ ตรงนี้นะครับผมเราก็รอ Knight มันตีมอนนะครับผมฟาร์มเงินให้เรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียกรถออกมานั่นเองนะครับรถราเมงนะครับราเมงคาร์ดก็คือร้านราเมงกับนี่รถนะครับอ่ะเงินพอแล้วก็เรียกร้านราเมงออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็รอ 7,500นะครับผมอ่ะรอไปฮะ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นครับก็อัพเซนคูยาวได้เลยนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ปล่อยได้ยาวๆนะครับผมเพราะไนท์มันเคลียร์ให้ได้อยู่แล้วอาหารแล้วก็มีจากรถเซนคูอยู่แล้วนะครับ อันนี้เพราะไนท์มันเป็นตัวแอร์ด้วยแหละนะครับผม wave 6เราเลยไม่ต้องรีบอะไรมันนะครับผมสำหรับการ buff damage นะครับผมอ่ะการเลือก buff นะครับก็เอา damage อย่างเดียวไปเลยนะครับสีแดงยาวเลยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ นี่อัพจนกว่าเซนคูจะตันเลยนะครับผมอันนี้เราได้อัพถูกด้วยเพราะว่าเซนคูติด tag ฮีโร่ด้วยก็ได้ลด cost ไปอีกนะครับ ไปฮะอัพต่อ ปึ๊บ โอเคนะครับผมอีก2ขั้นนะฮะเซนคูก็ตันแล้วนะครับ ปึ๊บโอเคขั้นเดียวฮะขั้นสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับเซนคูตอนนี้นะครับผมตันแล้วหลังจากนั้นครับวางอายาโนะโคจิและอัพให้ตันเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับอายาโนะเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับอายาโนะตันหลังจากนั้นครับให้เราทำการวางอามุ แล้วกดร่าง diamond ได้เลยนะครับผมกด auto feed ไว้นะครับแล้วรีบอัพอามุให้ตันครับ อ่ะอีกขั้นหนึ่งก็คืออามุตันแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับกด Road of Star ได้เลยนะครับผมอ่ะเราเริ่มกด TVF9 เนาะดูซิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะครับหรือจะไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะกด buff ไปนะครับผมหลังจากนี้นะครับอ่ะตัวละครต่อไปที่จะวางก็คือเนโรนั่นเองนะครับผมอ่ะ auto feed เหมือนเดิมนะครับรีบอัพเนโรให้ตันนะครับ ก็อัพเนโรให้ตันกด Star in Heaven ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะรีบกด skill นี้ไปด้วยนะครับหลังจากนั้นก็วางอามุเปลี่ยนเป็นร่างแดง อย่าลืม auto feed นะครับ ระบบทำมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็ร่าง Devil นะครับเพื่อเอา Despair เพิ่มเติมจะได้ Nice มัน damage แรงๆขึ้นแล้วก็ทำให้มอนเดินช้าขึ้นนะครับก็แต่อันนี้ไม่ได้มี Despair 100%นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็อัพ Knight ไปเลยครับ ให้ตันไปเลยนะครับผมจะได้เก็บ damage นะครับผมเก็บ RSK เนาะ อามูครับอัพตันได้เลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็พยายามดู cooldown เนโรด้วยนะครับกดตลอดนะครับผม cooldown เสร็จก็ให้กดเลยนะครับผมสำหรับเนโร อ่ะกด buff อามุได้เลยครับ หลังจากนั้นครับอีกตัวหนึ่งก็คือร่าง Devil นะครับผม ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวรอดู Nice นะครับผมว่าเก็บ damage ครบหรือยังนะครับ โอเคตอนนี้ก็คืออามุตันทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ไนท์เก็บ damage ตันแล้วก็กด skill Thrust ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะจะได้ damage เพิ่มเติมอีก 300% ตรงนี้นะครับผมมันเพิ่มมาแค่150ไปแหละเพราะว่า150แรกมันหายไปนะครับผมก็เพิ่มมาอีก150เป็น300เปอร์นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหลังจากนี้ก็แค่กดเนโรไปนะครับผมรอเนโร cooldown เสร็จก็กดอย่างเดียวและก็รอลุ้นครับ <laughs> ว่าอามุจะให้ไข่4ฟองหรือเปล่าถ้าไม่ให้ก็จะได้ damage น้อยหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านมา8 wave เรายังไม่ได้เลยนะครับผมนี่เราปิด auto skip ด้วยนะแล้วก็อาหารนะครับก็สามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยตรงนี้นะครับผมอ่ะ ในนั้นครับเพิ่ม damage ไปด้วยนะครับผมแล้วก็เอา recovery นะครับผมอ่ะตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกก็คืออาหารนะครับก็ซื้อไปนะครับผมแล้วก็รอกดเนโรอย่างเดียวเลยแล้วก็รอลุ้นอามุนะครับผมอ่ะเดี๋ยว จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะ กด skill นะครับผมตอนที่ครบ 250M นะครับเราจะกด skill Amulet Jewel Heart นะครับทำให้อามุตัวเนี้ย damage มันเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับผมจะได้ช่วยกันยื้อนะครับเอ้ยไข่ฟองที่2มาแล้วนี่ครับเอ้ยฟองที่2ดิแสดงว่าได้ฟองแรกไปแล้วผมไม่เห็นนะครับผมอ่ะ ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วถือว่าเร็ว นะครับผมอันนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะรอดูคูดาเรโลนะครับผมอ่ะซื้ออาหารไปครับแค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับซื้ออาหาร2รอบพอนะครับผม250นะ ฮะอ่ะดูซิว่า damage อามุจะพอหรือเปล่านะครับ โอเคเหมือนจะพอแล้วกดหยุด auto ability ไปก่อนนะครับผม มันใช้250นะครับ โอเคพอแล้วก็กด Amulet Jewel Heart ได้เลยนะครับผมจะทำให้อามุนะครับชนะท่าทุกท่านั่นเองนะครับผมจะได้ damage เพิ่มขึ้นเนาะนะครับผมกด buff ต่อได้เลยนะครับผมหลังจากนี้ก็กดเนโรครับเรื่อยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับผมก็ขอเรื่องคลิปไปเลยแล้วกันนะครับตอนที่เราต้องเริ่มใช้ Saitama ตอนไหนนั่นเองนะครับผมอ่ะ time lapse ครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อาวุครบแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าสู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอ cutscene จบอะไรจบเดี๋ยวกลับมาเปิดเสียงเหมือนเดิมนะครับผมเพราะตอนนี้โอ้โห ถ้าเปิดไปน่าจะลิขสิทธิ์กินหัวเลยนะครับผมอ่ะ ปึ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอามุนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะรอเนโลนะครับ เงินเราได้มาประมาณ10ล้าน8แล้วไม่ใช่18ล้านนะล้าน8นะครับผมอ่ะจะได้อยู่ประมาณ2ล้านกว่านะครับผมอ่ะก็สแปม Saitama ได้เกือบ10ตัวนะครับผม โอเคก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับผม wave ที่40ครับ โอเคเปิดเสียงกันต่อเลยนะครับผมไม่มีเสียงแล้วมันไม่เร้าใจเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ wave ที่40เรียบร้อยนะครับผม เนโรน่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะ เฮ้ยหรือว่าได้เรื่อยๆนะเนี่ยมอนก็ยังไม่ได้หลุดขนาดนั้นนะครับ กดไปฮะ โอเคครับ2 ล้าน 1แล้วฮะถือว่าเราเก็บเงินได้เยอะมากเลยนะรอบนี้นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้อยู่นะครับเวที12ครับ ยื้อได้นานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับไว้ไม่ใช่ดิไว้สิไนซ์นะครับผมว่าจะเก็บ damage จะติด super power เยอะหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับไนท์ด้วยนะครับผมว่าจะยื้อได้เยอะหรือไม่เยอะนะครับ โอเคอ่ะ wave ต่อไปเลยฮะ เราจะยื้อจนกว่าเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับไม่ไหวเลยเนาะ ก็คือตอนนี้เรามีชุบบ้านของอามูอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็ยื้อไปเลยนะครับเรื่อยๆนะครับผม อ๋ออีกอย่างนึงเลยนะครับผมมันจะขึ้นอยู่กับเดสเพย์ของอามุตัวมิวสิกด้วยนะครับผมว่าจะได้เยอะไม่ได้เยอะนะครับติดบ่อยไม่ติดบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมพอเดสเพย์ก็สำคัญอยู่นะเห็นว่าบางตัวก็ไม่ติดบางตัวก็ติดนะครับอ่ะกดได้อีกรอบนึงครับ อันนี้ก็น่าจะหลุดแล้วนะครับ อ่ะใกล้หลุดแล้วนะครับอ่ะหลุดแล้วนะครับ พอหลุดชนบ้านนะครับผมกดเปิด auto ได้เลยนะครับตรงนี้เพิ่ม damage ไปรอบหนึ่งนะครับ โอเคเปิด auto ครับ แล้วก็รอ skill ของเนโรนะครับผมอ่ะตรงนี้คือเรากองมอนเลยนะครับพยายามรวบมอนให้ได้เยอะนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ให้เราเตรียมหยุดเวลาเนโรได้เลยนะครับผมตรงนี้นะฮะ โหเราได้มา2.6 ล้านอ่ะทุกคน อ่ะเห็นป่ะมอนมันจะเยอะๆอย่างนี้นะครับยิ่งมอนเยอะยิ่ง Saitama ยิ่งได้ damage เยอะนะครับ โอเค โอเค อ่ะกด Golden Theater เนโรได้เลยครับกลางอาณาเขตเนโรไปเลยนะครับ skill กดแล้วก็ Nice นะครับปิด stop ไปเลยนะครับ ปิด stop ไปอ่ะปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน เสียงก่อนอ่ะรอมอนนะครับรอดูว่าจะได้เยอะๆหรือเปล่าอ่ะหามูก็ปิดไปครับอะไรที่มันตีได้ก็ปิดไปก่อนนะครับผมอ่ะปิดไปฮะเราจะเอามอนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ให้พี่ใส่แกตีนะครับเมื่อกี้เราได้ cooldown มาเยอะอยู่นะครับผมสับเนโรนะครับ ระยะเวลาหยุดอันนี้ดินะ time stop นะครับ อ่ะ100ตัวนะครับเริ่มสแปม Saitama ได้เลยนะครับผม ปึ๊บนะฮะเดี๋ยวเวลาเนโรเราจะหมดก่อนนะครับผมอ่ะสแปม Saitama ไปเลยครับ นี่นะครับผมอ่ะสแปมไปฮะ ปึ๊บ โอเคเนโรหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็เปิดตัวที่ตีได้นะครับผมเปิดเลยนะครับผมใครตีได้เปิดเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอามุนะครับผมของอามุเนาะนะครับนี่จะมี skill กดอามุที่กันบ้านอยู่นะครับอ่ะกดกันบ้านอามุแล้ววาง Saitama ได้เลยนะครับผมอ่ะสแปมไปครับสแปมไป สแปม อีก2ตัว เรียบร้อยนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมสำหรับการฟาร์ม damage Saitama นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า damage Saitama ผมจะขึ้นมาเท่าไหร่จาก 3.07T นั่นเองนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะฮะมาฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า damage Saitama ผมจาก 3.07 ขึ้นมาเป็น 4.52 นะครับผมก็ขึ้นมาประมาณ 1.45T เลยนั่นเองนะครับผมถือว่าขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับก็รอบละ 145T นะครับผมก็เยอะอยู่นะครับผมสำหรับ Saitama นะครับมันฟาร์มค่อนข้างยากเนาะนะครับผมหรือว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะก็พยายามสแปมช่วงที่มันมอนเยอะๆครับ100ตัวก็คือสแปมให้ได้เยอะที่สุดเลยนั่นเองในช่วงนั้นนะครับจะได้ damage เยอะช่วงนั้นแหละนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครมีวิธีนะครับผมที่ฟาร์ม Saitama นะครับผมที่ได้ damage เยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมจะได้ให้เพื่อนๆนะครับผมก็ไปฟาร์มกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวไม่ใช่สิคลิปรีวิวเฉยเลยดีช่วงนี้รีวิวเยอะนะครับสอนฟาร์ม damage Saitama นั่นเองนะครับผมยังขอบอกไว้เหมือนเดิมว่าถ้าใช้ damage ในการ EVO ก็จะลงให้แต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ลงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ